อันนี้เป็นเมนูที่ผมเฝ้ารอมาก เพราะเขาบอกว่าเป็นตำส้มเมือง ทุกทีจะเห็นตำส้มตำแบบในครกนะ นี่กะละมังเลย ปกติส้มตำที่เราก็เห็นนี่ก็ใส่มะนาวใส่มะเขือเทศ
ใช่
ใส่ถั่วฝักยาวแต่ถ้าเป็น
ใช่
ตำส้มเมือง ใส่ขิงด้วย
ใส่ขิงด้วย
ใส่ดีปลีด้วย
ใส่ดี
ที่สุดๆครกไม่ต้องใช้ทั้งกะละมังเลย
คงไม่ต้องใช้
เฮ้ย
กะละมังขยำ
ใส่พริกขนาดนี้เลยไหมเนี่ย ไม่เผ็ด
เยอะไง
น้ำอ้อยด้วยเหรอครับ
ใส่น้ำอ้อย
มีน้ำอ้อยเคี่ยวด้วย
มีน้ำอ้อยเคี่ยว
หนึ่ง สอง ทีมงานครับ
มา
เตรียมน้ำไว้ให้เลยครับ
เตรียมน้ำ
เมืองครั้งแรก
ครั้งแรก
เผ็ด
เผ็ด อร่อยไหม
เผ็ด แต่อร่อย
อร่อยอยู่
ล้ำแต๊ะ
ลำแต่แตะ
ครบรส รสเผ็ดเยอะเลย
<laughs>